สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักของชาวราศีเมถุนนะคะ ชาวราศีเมถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาถึง ยี่สิบ มิถุนายนนะคะ อ่า เป็นการดูดวงความรักนะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ อืม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคำแนะนำติชมนะคะ อยากให้เพื่อนๆฟังคำทำนายเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ หรือเพื่อความบันเทิงนะคะ มาดูกันว่าใน ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ไพ่มีอะไรจะแนะนำนะคะ ชาวราศีเมถุนบ้างนะคะ อ่า ไพ่ใบแรกได้อัศวินถือเหรียญนะคะ หนึ่งดาบ สองถ้วย The Hierophant ราชินีถือถ้วย แปดถ้วย อ่า อัศวินถือถ้วย แล้วก็ อ่า เด็กถือถ้วยนะคะ แล้วก็ The Strength The Devil นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ อัศวินถือเหรียญ ณ ตอนนี้นะคะชาวราศีเมถุนอาจจะบางท่านอาจจะกำลังคุยอยู่กับชาวธาตุดินก็ได้นะคะ หนุ่มรูปหล่อมาดนิ่งนะคะ ธาตุดิน พฤษภนะคะ พฤษภกันมังกรนะคะ แต่ทีนี้นะคะ สถานการณ์ณตอนนี้มีหนึ่งดาบเข้ามานะคะ มาบอกว่ามันมีปัญหาอะไรบางอย่างของคุณกับเขานะคะ ที่มันเกิดขึ้นที่รอการแก้ไขอยู่นะคะ ทีนี้การที่เราจะแก้ไขได้เนี่ย ทั้งสองคนจะต้องช่วยเหลือกันนะคะ อืม สองถ้วยนะคะ การมีความรัก การมีความเข้าใจกันนะคะ การมีมิตรภาพสิ่งดีๆนะคะ ให้แก่กันนะคะ นะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะ The Hierophant อ่าคนคนนี้เป็นคนจิตใจดีนะคะ เป็นคนที่มีเมตตา สามารถให้ความอบอุ่น ให้ความช่วยเหลือนะคะ เอ็นดูคุณนะ อาจจะเป็นเจ้านายหรือเป็นใครได้อีกบ้าง เป็นทหาร เป็นตำรวจ เป็นครูอาจารย์ก็ได้นะคะ อืม ก็เข้ามามีอิทธิพลกับคุณในเดือนนี้ แล้วก็ไพ่พระนะคะ เมื่อไพ่ใบนี้เกิดขึ้นก็คือณเดือนนี้จะมีสิ่งดีๆมาช่วยคุ้มครองคุณนะคะ ให้รอดพ้นจากความไม่ดีต่างๆนะคะ แล้วก็ปัญหาอะไรที่คุณมีก็สามารถแก้ไขไปได้ด้วยดีเนาะ อ่า ไพ่ใบต่อมา ราชินีถือถ้วยนะคะ เขาเป็นใครเอ่ยนะคะ เขาอาจจะ อืม เข้ามามีอิทธิพลกับคุณในเดือนนี้นะคะ เป็น ชาวธาตุ ธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ เขาเป็นใคร เขาเป็นมือที่สาม หรือว่าเป็นตัวคุณนะคะ ที่ คือสถานการณ์เดือนนี้เขาก็ดูคุณมีความสุขดีเนาะ อะไรต่างๆก็ เป็นไปได้ดังหวังนะคะ อืม แต่ว่า ไพ่ใบต่อมานี่สิ แปดถ้วยนะคะ มีความเบื่อหน่ายนะคะ ไม่รู้เบื่ออะไรนะคะ เบื่อที่เขา ต้องเดินทางนะคะ แฟนต้องเดินทางไปไปมาๆ ไม่ค่อยมีเวลาให้ความห่างไกลกันนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาต้องไปต่างจังหวัดหรือว่า ทำงานอยู่ต่างประเทศแบบนี้นะคะ อืม ก็บางท่านนะนะ อืม ใน ระยะเวลาที่ อันใกล้ที่จะเกิดสิ่งที่จะเกิดนี่คือเหมือนคุณเบื่อแล้วคุณก็อยากจะ เอ่อ มันเซ็งอยากจะปลดปล่อยนะคะ บางครั้งบางท่านเนี่ยก็จะเข้าวัดฟังธรรมนะคะ เป็นการแก้เซ็งหรือว่าบางท่านนี่ก็จะไปเที่ยว ธรรมชาตินะคะ ไปต่างจังหวัดไปพักผ่อนเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เพราะว่าอารมณ์ของไพ่นี่มันเบื่อมันเซ็งนะคะ มันไม่ค่อยมี แรงบันดาลใจนะคะ ขาดแรงบันดาลใจ ขาดกำลังใจนะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะ อืม นอกจากจะมี อัศวินถือเหรียญแล้วก็มีอัศวินถือถ้วยนะคะ มามอบความรัก มามอบ อ่า ความรู้สึกดีๆให้แก่คุณนะคะ หรือว่า ตัวคุณน่ะ อืม คาดหวังนะคะ มีความรู้สึกว่า กำลังรอความรักจากใครเอ่ย กำลังรอความรักจากชาว อ่า ธาตุดินหรือเปล่า หรือว่ากำลังรอความรักจากชาวพฤษภนะคะ The Hierophant นอกจากจะเป็นไพ่พระแล้วก็หมายถึงชาวพฤษภได้ด้วยนะคะ แล้วก็ อ่า เป็นข้าราชการทหารตำรวจครูอาจารย์นะคะ หรือว่าเจ้านายของคุณก็ได้นะคะ อืม คุณอยากให้เขามามอบความรักให้กับคุณนะคะ หรือว่า คือณตอนนี้ดูรู้สึกว่าคุณนี่มีเสน่ห์มากเลยนะ ใครๆก็อยากมามอบความรักไม่อยากทำ อยากมาทำความรู้จักจนมันเป็นปัญหาที่คุณต้องแก้ที่คุณรู้สึกว่า โอ้โห มันเข้ามาเยอะขนาดนี้ แทนที่จะดีใจกลับรู้สึกว่า เบื่อนะคะ เบื่อเลยนะ เบื่อที่สวยเกินไปอะไรเงี้ยนะ เสน่ห์แรงเกินไปก็เบื่อตัวเองสวยเกินนะ อืม ทีนี้ เด็กถือถ้วยนะคะ มันเกี่ยวกับ เอ่อ บางครั้ง เอ่อ เราก็เบื่อที่จะคุยกับคนเก่าๆนะคะ อยากจะ อืม คุยนะคะ มีการพูดคุยกับคนอื่นๆบ้างนะคะ อืม เป็นการเด็กถือถ้วยเหมือนเป็นการส่งข้อความส่ง คุยกันทางโลกออนไลน์อะไรแบบนี้นะคะอืม มีการติดต่อกันมีการนึกถึงกันคิดถึงกันนะคะความสัมพันธ์อยากจะ ถ้าสมมุติว่าเพิ่งรู้จักกันก็อยากมีการสานสัมพันธ์นะคะอยาก มีเพื่อนใหม่ มีอยากมีอยากมีมิตรภาพใหม่ๆอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้ ไพ่ใบต่อมา The Strength นะคะ The Strength อาจจะเป็นนะคะ นอกนอกจากจะมี พฤษภแล้วนะก็มี The Strength ก็คือราศีเมษนะคะ ราศีขออภัยราศีสิงห์นะคะราศีสิงห์นะคะ เอ่อชาวราศีสิงห์เข้ามานะคะก็คือ เอ่อ ไพ่อะ The Strength บอกว่า ถ้าสมมุตินะถ้าสมมุติว่า แฟนอยู่ห่างไกลกันนะคะอืม คุณก็สามารถ ควบคุมเขานะคะ แม้จะอยู่ไกลกันคุณก็สามารถควบคุมไม่ให้เขาไปมีคนอื่นได้นะ อ่าคุณบริหารเสน่ห์นะคะคุณทำตัวเองให้มีค่านะ อืม เนี่ยคุณสามารถ ควบคุมสิงโตตัวนี้ได้อยู่นะคะแต่ถามว่า สิงโตทั่วไปอ่ะเขาไม่ค่อยชอบให้ใครไป ควบคุมเขาหรอกนะคะอืมเขาชอบมีแฟนที่ มีความอ่อนโยนมีความน่ารักน่าทนุถนอมนะคะอืม และถ้าสมมุติว่าเพื่อนเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ค่อนข้างที่จะข่มแฟนอะไรเงี้ยเขาก็เกรงใจคุณจะแย่อยู่แล้วนะคะ อืมเขาไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะแต่ว่าตัวคุณน่ะสินะคะ หวั่นไหวไหมนะคะเพราะว่ามันมีนะคะมันมี The Devil เข้ามานะคะ Devil ก็เป็น ความรักโลภโกรธหลงนะคะความ เป็นผู้อ่าเหมือนกับ มีตัวเลือกมากกว่าหนึ่งคนนะคะมีกิ๊กอะไรแบบนี้นะคะอืม ไปหลงนะคะหลงหนุ่มรูปหล่อนะคะหลงอาจจะไปหลงชาวพฤษภหรืออาจจะไปหลง ชาวธาตุน้ำ นะคะหรือถ้าคุณไม่ได้ไปหลงเขาก็เป็นเพราะว่าตัวคุณมันสวยนะมีเสน่ห์ทำให้คนหลายๆคนเนี่ยอยากจะเข้ามาทำความรู้จักนะคะ ทีนี้มันก็เป็นปัญหาแบบเออ คนนั้นก็ดีคนนี้ก็เสียดายนะคะก็คุยมันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม แต่ก็อาจจะไม่ได้เจ้าชู้ทุกคนหรอกค่ะอืม ทีนี้ถ้าสมมุติว่า อ่า เพื่อนคนไหนถ้าสมมติว่าคุณความรักดีอยู่แล้วนะคะ ไม่ ไม่จำเป็นต้อง ต้องเชื่อไปหมดเนาะ เราก็ฟังแค่เป็นแนวทางก็พอนะคะ อืม เพราะว่าไพ่มันเป็นการอ่านโดยรวมเนาะ เป็นการอ่านแบบตะวันตก เป็นการอ่านแบบ general reading อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็เป็นได้นะคะ อืม ก็อยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการฟังนะ อืม ไพ่ของชาวราศีเมถุนนะคะ ในเดือนมีนาคมก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของมีคนหลายๆคนเข้ามา แล้วก็ไพ่ก็มาเตือนนะคะ มาเตือนให้คุณ อ่า โอเค อ่า นุ่มนวลอ่อนโยนกับแฟนหน่อยนะคะ อืม แล้วก็ให้ระวังเรื่องมีคนเข้ามาพัวพัน มีคนเข้ามาติดพันนะคะ แล้วก็ระวัง ระวังเราจะห้ามใจตัวเองไม่อยู่นะคะ อืม แล้วก็มันเริ่มจาก มันเริ่มจากอะไร เริ่มจากข้อความนะคะ สั้นๆนะคะ แต่ว่าก็มันก็จะสามารถพัฒนาไปเป็นการรู้จักกันได้มากขึ้นนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณแพ้ใจตัวเองนะคะ The Devil แบบมันเป็นความลุ่มหลงนะคะ พิศวาสความเสน่หานะคะ ให้ระวังว่า เอ่อ คนอื่นจะเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับแฟนหวั่นไหวนะคะ อืม ให้ระวังความหวั่นไหวของตัวคุณเองนะคะ ไพ่ฟังแล้วลองสลับกันดูก็ได้นะคะ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นตัวแฟนก็ได้นะคะ ในสถานการณ์นั้นๆ ลองสลับกันดูเนาะ อืม แต่ก็ไม่ ไม่น่าจะมีอะไรนะคะ เพราะว่าความรักดีมากเลยนะ ความรักดีมากเลย อืม ดีจน ดีจนน่าเป็นห่วง เพราะว่านอกจากจะ โอเค มี มีความรักกับแฟนแล้ว แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าชาวเนี่ย ชาวธาตุดินอาจจะนิ่งไปนะ ไม่ค่อยแสดงความรักกับแฟนนะคะ อ่า เมถุนอาจจะเบื่อนะ ก็ได้ชอบความตื่นเต้น <laughs> เลยไป เลยไปทำความรู้จักกับเดวิลเงี้ยนะคะ เดวิลเป็นใครได้อีก เป็นชาวราศีมังกรก็ได้นะคะ อืม ทีนี้ก็ระวังระวังหน่อยละกันนะคะ อืม ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปหน่อยนะคะ สิ่งใดฟังแล้วดีเก็บเอาไว้ สิ่งใดฟังแล้วไม่ดีปล่อยผ่านไป สุดท้ายเราคือผู้เลือกทางเดินชีวิตของตัวเองนะคะ ขอให้ชาวราศีเมถุนโชคดีนะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ